กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพโรงเรียนอุตรดิตถ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในหัวข้อการจัดทำโครงงานอาชีพนะคะ ความหมายของโครงงานอาชีพนะคะ ความหมายของโครงงานอาชีพ กระทรวงศึกษาธิการปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ ได้ให้ความหมายของโครงงานอาชีพว่าเป็นการจัดการเรียนรู้นะคะ ที่ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง โดยการวางโครงงาน และการดำเนินโครงงานให้เสร็จสิ้น ตามขั้นตอนที่วางไว้อย่างครบวงจรนะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์ การวางแผน การปฏิบัติงาน ตลอดจนการสรุปผล หรือการเสนอผลงานโดยมีครูเป็นผู้ให้คำแนะนำและช่วยแก้ปัญหาต่างๆในการทำงานนะคะ ลักษณะของโครงงานนะคะ ก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือโครงงานตามสาระการเรียนรู้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นโครงงานบูรณาการร่วมกับการเรียนรู้ บวกกับทักษะแล้วก็ทฤษฎีขึ้นมานะคะ เราเรียกว่าเป็นโครงงานตามสาระการเรียนรู้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการร่วมบูรณาการกับการเรียนรู้ค่ะ อีกอันนึงเป็นโครงงานที่สองก็คือโครงงานตามความสนใจของผู้เรียนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะกำหนดเป็นขั้นตอน ความถนัด ความสนใจ แล้วก็ใช้ทักษะความรู้บูรณาการเป็นโครงงานขึ้นมานะคะ มีการฝึกปฏิบัติตามที่เราได้ศึกษาโครงงานต่างๆมานะคะ ประเภทของโครงงานนะคะ โครงงานแบ่งได้เป็นสี่ประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง ประเภททดลอง สอง ประเภทสำรวจ สาม ประเภทสิ่งประดิษฐ์ สี่ ประเภททฤษฎีนะคะ เรามาดูประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทโครงงานสำรวจนะคะ สำรวจตรงนี้นะคะ เราจะศึกษาก่อนนะคะ ดูหลักและวิธีการค้นคว้าทดลองนะคะ เราก็จะได้โครงงานที่ มีคุณค่าแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นนะคะ การทดลองปลูกพืชในน้ำยา หรือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินนะคะ หรือการศึกษาขนมอบชนิดต่างๆเป็นต้นนะคะ ประเภทที่สองก็คือประเภทสำรวจนะคะ ประเภทสำรวจนี้จะเป็นโครงงานที่เราสำรวจข้อมูล เพื่อนำมาพัฒนาเพิ่มเติมให้มีคุณภาพนะคะ อย่างเช่น การสำรวจ แหล่งวิชาการและสถานประกอบการในท้องถิ่นนะคะ หรือการสำรวจ ปริมาณการเลี้ยงไก่เนื้อในท้องถิ่นนะคะ หรือการสำรวจ ราคาผลผลิตเกษตรในท้องถิ่นนะคะ เป็นต้น สาม โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นี้จะเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หลังจากศึกษาทฤษฎีนะคะ แล้วก็เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะ อย่างเช่น การประดิษฐ์หัวฉีดพ่นน้ำในแปลงปลูกผักนะคะ การประดิษฐ์ ของ ชำร่วยนะคะ หรือการประดิษฐ์เครื่องรับวิทยุเป็นต้นนะคะ อันนี้ เราเรียกว่าเป็นโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะ แล้วอีกหนึ่งโครงงานสุดท้ายก็คือประเภททฤษฎีนะคะ ประเภททฤษฎีจะเป็นโครงงานที่ศึกษาเนื้อหาทางวิชาการและยึดหลักทฤษฎีนะคะ โครงงานประเภทนี้จะเป็นโครงงานที่จะต้องมีทฤษฎีมีหลักการ เข้ามา ยืนยันนะคะ หรือเราเรียกอีกอันหนึ่งว่าโครงงานประเภทพัฒนาผลงานนั่นเอง อย่างเช่น โครงงานสร้างเครื่องอบกล้วย ด้วยแสงแดดนะคะ ตู้อบเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ หรือเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ อันนี้ เป็นโครงงานที่ ต้องมีทฤษฎีแล้วก็มีหลักวิชาการเข้ามารองรับนะคะ เรามาดูความสำคัญของโครงงานอาชีพนะคะ ความสำคัญของโครงงานอาชีพนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะลงมือทำโครงงานอาชีพนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องรู้วิธีการก่อนนะคะ วิธีการที่เราจะต้องดำเนินการนะคะ ก็คืออันแรกเลยเนี่ย เราจะต้องมามองว่าเราจะต้องวางแผนดำเนินงานอย่างไรนะคะ และมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับโครงงานอาชีพของเรานะคะ ก็ต้องมีการวิเคราะห์ มีการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลตามความสนใจ ตามความถนัด แล้วก็มีการฝึกปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญนั่นเองนะคะ ในเมื่อเรามีการฝึกปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็เกิดผลผลิตงานที่เป็น ของตัวเรานะคะ แล้วเราก็นำไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ตรงนั้นก็จะมองเห็นคุณค่าในชิ้นงานที่เราปฏิบัตินะคะ ขั้นตอนการจัดทำโครงงานนะคะ ก็จะมีหนึ่ง เลือกโครงงาน สอง ศึกษาค้นคว้าแหล่งข้อมูล สาม จัดทำเค้าโครง สี่ เสนอและแสดงโครงงาน ห้า การเขียนรายงาน และสุดท้ายก็คือลงมือทำโครงงานนะคะ ว่าเราเลือก โครงงานอะไรนะคะ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่า เราเลือกเนี่ยมีข้อจำกัดไหมนะคะ ในส่วนของข้อจำกัด ที่เราจะต้องเลือกโครงงานนะคะ อย่างที่ครูได้อธิบายไปนะคะว่าโครงงานเนี่ยในส่วนของการเป็นโครงงานอาชีพเนี่ยนะคะ เราจะต้องศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนเราถึงจะเลือกหัวข้อได้นะคะ คุณค่าโครงงานอาชีพนะคะ โครงงานอาชีพเนี่ยเมื่อเราเลือกนะคะ เราเลือกเลยว่าเราจะทำโครงงานอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเลือกการทำวุ้นสมุนไพร มาเป็นโครงงานของเรานะคะ เราก็จะรู้ละว่า สิ่งที่เราได้ปฏิบัตินะคะ สิ่งที่เราได้ค้นคว้ามา และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลงานของนักเรียนที่จะทำโครงงานมาแล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเราได้หนึ่งเราได้ทดสอบความถนัดในตัวเรานะคะ ว่าเราทำโครงงานชิ้นนี้เสร็จเนี่ย เราได้เจอกับปัญหาได้แก้ปัญหาอะไรบ้างนะคะ สอง เราได้ประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติอย่างแท้จริงละ และสามนะคะ เราได้อาชีพนะคะ เราได้อาชีพขึ้นมา ซึ่งเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อตัวเรา และอาจจะหมายถึงอาชีพข้างหน้านะคะ ต่อยอดไปได้ ในส่วนของ การมีรายได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะเป็นลักษณะ ทางคุณค่าในส่วนของ การได้ผลผลิตจากโครงงานอาชีพนะคะ ก็คงจะต้องมาพูดถึงประโยชน์นะคะ มีคุณค่าก็ต้องมีประโยชน์นะคะ โครงงานอาชีพเนี่ย เมื่อเราได้ฝึกปฏิบัตินะคะ เมื่อเราได้มีชิ้นงาน หรือต่อยอดไปถึงการมีอาชีพและรายได้เนี่ยนะคะ มันก็จะส่งผลถึงการ เป็นโครงงานที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดผลดีกับตัวนักเรียนนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยโครงงานอาชีพเนี่ยสามารถที่จะเป็นทางเลือกที่นักเรียนสามารถเลือกมาทำเป็นอาชีพในระหว่างเรียนได้หรือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ สรุปการจัดทำโครงงานอาชีพนะคะ เบื้องต้นนะคะทุกคนได้ทราบถึงความหมายของโครงงานอาชีพนะคะ ลักษณะของโครงงานอาชีพซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ ตามสาระการเรียนรู้กับตามความสนใจนะคะ และรวมไปถึงโครงงานทั้งสี่ประเภทนะคะที่ครูได้อธิบายนะคะในส่วนของโครงงานไปแล้วทั้งสี่ประเภทนะคะ ความสำคัญแล้วก็ขั้นตอนของการจัดทำโครงงานนะคะ รวมถึงคุณค่าและประโยชน์ของโครงงานนะคะ ทุกคนเราได้อะไรบ้าง